ก็ซ้อแอนครับ
โอ้ยกูเขิน
เอา เขินยังมันพ่อเศร้าเขินเหรอเนี่ยเดี๋ยวนี้แจ็คกี้
เขาเขามาหาเขาคิดหอดตีเขาเลยมาตี
ก็สิจังสันตัวเนาะ
เออ
นะครับขอบคุณทีมงานทุกๆท่านนะครับขอบคุณศิลปินขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ขอบคุณทีมงานเสียงทีมงานไฟขอบคุณอาจารย์นักดนตรีบัดนี้มา
อย่าฟ้าอย่าฟ้าขอบคุณบ่เบิด
ฮะ
ขอบคุณอีกผู้หนึ่ง
ไผอีก
ผู้ขี่รถหัวกับมาหอดทางไหนนี่
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับทีมงานพี่เจนนะครับท็อปไลน์ไดมอนด์ขอบคุณนะครับ
ไปอีก
แล้วก็ซ้อแอนครับ
โอ้ยกูเขิน
เอา เขินยังมันพ่อเศร้าเขินเหรอเนี่ยเดี๋ยวนี้แจ็คกี้
เขาเขามาหาเขาคิดหอดตีเขาเลยมาตี
ก็สิจังสันตัวเนาะ
เออขันมากินหอดมาแล้ว
โอ้ หัวใจ คิดถึงน้อง
กล้องสามตัวซูมเลย
ขอบคุณตัวแทนบ้าน เอ บี ด้วยครับ